กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับสาวถ้ำทุนน้อยนะฮะสำหรับสายทุนน้อยนะฮะมาดูคลิปนี้กันนะฮะโอเคครับมาที่เบาๆนะครับเริ่มต้นที่ bet 20นะครับผมไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมมาไวมาคู่แบบนี้คุณผู้ชมมาถึง มาไหลมาอีกคุณผู้ชมยังไงต่อ โอ้โห bet ทีละ20ก็ยังได้เยอะนะได้ทีละ200เนี่ย มาอีกคุณผู้ชมมาคูณ3แล้วมีวายเต็มกระดานแบบนี้ยังไงต่อมีวายมาอีกคุณผู้ชม โอ้โหไหลรัวๆไหลอีกรัวๆยังไงเอ่ยคูณ6แล้ว คูณ7แล้วคุณผู้ชมมาเอมาไหม รางวัลเมกากันเลยนะฮะ มาถึงยังไม่ทันไรเลยนะเรามาเพิ่มเบ็ดกันที่50แล้วกันนะเราได้กำไรมาเยอะนะฮะ เราต้องเพิ่มนะฮะ โอเค ไหลหน่อย โหพอขึ้นเบ็ด50นี่ไม่ค่อยแตกเอาพูดปุ๊บแตกปั๊บคุณผู้ชม ยังไงมาหน่อยโอ้โห scatter เข้าสุดยอด scatter เข้า มา ไหลอีก ต้องไหลรัวๆนะยิ่งไหลรัวยิ่งดีนะฮะยิ่งคูณเยอะยิ่งไหลรัวยิ่งคูณเยอะยังไงเอ่ย ลงมาต่อมาเลข10มาหน้าเคลงมาหน่อยไหมแม่ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ โอเคหน้าฟ้าลงมานะทุกคนหน้าเขียวมาต่ออีกคูณ10ไปแล้วคุณผู้ชม อีก5ครั้งนะครับสำหรับคูณ12มา ไหลมาอีกแม่ ไหลมาหน่อย ครั้งสุดท้ายนะฮะ ยังไงเอ่ยโอ้โห940ก็โอเคมากๆเลยนะสำหรับ1ฟรีเกมนะฮะ ไปต่อเลยครับคุณผู้ชมไป หน้า10มาอุ้ยมีวายคู่แบบนี้ยังไงเอ่ย A ใหญ่เลยคุณผู้ชม มาถึงก็ได้รางวัลจับใหญ่อีกแล้ว แตกดีกว่าเข้าฟรีเกมอีกฮะแตกนอกตอนนี้นะฮะ <coughs> ไปมาลุยกันที่เบ็ด80กันเลยทุกคนไป ยิ่งเราได้กำไรเราต้องยิ่งเพิ่มเป็น step นะฮะนี่คือ trick นะคุณผู้ชม มาแล้ว มาอีกแล้วยังไงเอ่ย มาอีกยังไงต่อสิ ให้มันมาแบบนี้ มันมาแบบนี้มาไม่หยุดเลยนะฮะคุณผู้ชม มา ไหลมาหน่อย หน้าแดงหน้าแดงรัวๆ800หน้าเขียวอีก576นะฮะ โอ้โห scatter 4ตัว ยังไงเอ่ย แม่ขอแตะสัก 5,000 ได้ไหมฟรีเกมนึงเนี่ย ฟรีเกมนึงขอจัดใหญ่ๆหน่อยได้หรือเปล่า เอามีวายมาเชื่อมแบบนี้ ไปต่อกันเลยคุณผู้ชม เลข10ตัว J มา ยังไงเอ่ย ตัว K เข้าแบบนี้ยังไงต่อ แม่ไหลทีละนิดทีละนิดก็โอเคแล้วนะคุณผู้ชม ดีกว่าไม่ได้เลยนะฮะ หน้าเจมาต่อยังไง14แล้วนะฮะคุณผู้ชมคูณ14แล้วนะจังหวะนี้ หน้าเคมา โอ้โหมีวายแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะคุณผู้ชมเสียดายมาก ครั้งสุดท้าย มีเจมาต่ออุ้ยวายแบบนี้ยังไงแตกใหญ่กันเลย 8,000 กว่าคุณผู้ชม หน้าเจไหลลงมา โอ้โห รางวัล super mega กันเลยนะฮะ ตอนแรกเราคาดหวังว่าอยากได้แค่ 5,000 แต่มันแตกให้ 12,000 กันเลยนะทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆแล้วฮะ เอาละครับผมคุณผู้ชมครับตอนโหเริ่มต้นที่ 500 จบที่ 17,000 กันเลยนะ โอ้โห ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และอย่าลืมดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม